สวัสดีครับ วันนี้ครับ Honda Civic FC คันนี้ครับ ของคุณพอชนะครับ เดินทางมาจากปทุมธานีเพื่อมาแดมแพ็กเกจพื้นซุ้มล้อนะครับ เก็บเสียงกวนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการ wrap แล้วก็ ถอดชิ้นส่วนออกมานะครับ นี่ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการคลีนความสะอาดคราบมันออกให้หมดก่อนนะครับ ที่จะ ติดแผ่นแดมเข้าไปนะครับ นี่ก็คือรถเดิมๆมาจากโรงงานเป็นแบบนี้ครับ layer ที่1ครับ แดมเข้าไปชั้นแรกครับ เพื่อหยุดการสั่นกระพือก่อนนะครับ ซุ้มล้อด้านในก็ทำการ เก็บ หมดให้หมดนะครับ จุดไหนที่มีการสั่นกระพือก็เสริมเข้าไปนะครับ ทั้งความร้อนนะครับ ตรงนี้มีความร้อนนะครับ ผมรื้อรถออกมาแล้วเจอความร้อนเลยครับ แดมเป็น layer ที่1เสร็จแล้วก็ มาดูด้านซุ้มล้อกันบ้างครับหลุมอะไหล่นะครับ ต่อมานะครับ พอเราติด layer ที่1เรียบร้อยก็ทำการติดทับด้วยแผ่นฉนวนกั้นเสียงกันความร้อนนะครับ หรือว่า Noise isolater นะครับ เพื่อบล็อกความร้อนเสียงที่จะลอดขึ้นมาผ่านแผ่นแดมนะครับ ก็จะเจอตัวนี้บล็อกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ ช่วยได้เยอะเลยตรงนี้นะครับ บริเวณซุ้มล้อด้านในก็บล็อกไว้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อมาเป็น layer สุดท้ายครับ layer ที่3ก็คือ ติดทับด้วย Sound Absorber นะครับ เพื่อจะดูดซับเสียงที่จะลอด ผ่านแผ่นแดมและแผ่น Isolate ก็จะเจอ Absorber เนี่ยเป็นฉนวนสุดท้ายด่านสุดท้ายดูดซับเสียงไว้นะครับ นี่ ด้านในซุ้มล้อด้านในนะครับ ลามไปถึงหลุมอะไหล่ด้วยครับ Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น Civic FC FE หรือว่า ตัว HRV ครับ คล้ายๆกันนะครับ นี่ตัวเลขตัวถังก็ยังเว้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ทำการประกอบกลับคืนครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับกับ Civic FC คันนี้ครับ ขอบคุณคุณพอชมากครับที่เดินทางมาจากปทุมธานีครับ ใช้เวลาติดตั้งไปประมาณ 8-9 ชั่วโมงครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0858447271 หรือจะทักทาง inbox ก็ได้ครับ วันนี้ขอบคุณและลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ